สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการอนุมัตินะครับตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ กันหน่อยนะว่านักวิเคราะห์นั้นเนี่ยเขามองนะโอกาสนะจนถึงตอนนี้แล้วนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์เขามองโอกาสที่ทางแกรี่เกนสเลอร์นะประธานของกลตของสหรัฐอเมริกาเนี่ย โอกาสนะครับที่จะอนุมัตินะตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็พูดถึงตัว Bitcoin นะครับที่ตอนนี้นั้นเนี่ยก็ฟอร์มเป็น pattern Golden Cross อยู่นะครับ ดูกันหน่อยนะว่าทิศทางต่อไปนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นหน้าที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับจริงๆมีนักวิเคราะห์นะครับอย่างทางเจมนะและก็ Elix นะครับ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ระดับอาวุโสด้านกองทุน อี ที เอฟ นะจากทาง Bloomberg นะครับ และก็รวมทั้งเดฟนาเดียนะนักวิจารณ์ด้านกองทุน อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยอาจจะเฝ้ารอนะจนกว่าใบคำร้องขอการจัดตั้งนะครับกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเรียกว่ารอทีเดียวเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะปฏิเสธนะครับทุกคำร้องขอนะครับทั้งหมดในเวลาเดียวกันนะครับ นั่นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบนะครับกับตัว เอ่อกับตัวราคา Bitcoin ก็เป็นได้นะครับทางเดฟนาเดียนั้นเนี่ยซึ่งเป็นนักวิจารณ์ด้านกองทุน อี ที เอฟ อยู่แล้วเนี่ย พูดถึงเรื่องนี้ เลยนะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนั้นเนี่ยถ้าแกรี่เกนเซอร์นั้นเนี่ยรวบรวมนะคำขอ มากๆแล้วก็รอปฏิเสธทีเดียวเนี่ยทางเดฟเนี่ยมองเลยนะว่าอันนี้อาจจะเป็นการเรียกว่าเป็นเหมือนกับการ rug pull เลยนะครับหรือว่าเตะตัดขานะครับให้ร่วงลงมา ได้เลยนะครับ ซึ่ง ทางนาเดียเองนะซึ่งเป็น ก็ได้โพสต์นะครับบนตัวได้โพสต์ตอบกับทางเจมนะซึ่งเป็น เอ่อ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์นะครับจากทางบูมเบิร์กนะจริงๆจุดเริ่มต้นมาจากการที่ทางเจมมีการทวีตนะครับหรือว่ามีการโพสต์ออกมานะอัปเดตนะครับเรื่องของ กองทุนต่างๆนะครับที่ขออนุมัตินะตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ อยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะของทางนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ซึ่งทางนาเดียเองนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์ตอบกลับเหมือนกันนะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนว่าเหมือนกับว่านี่คือการเตรียมสร้างหนังตลกฟอร์มยักษ์นะของทางแกรี่เกรนเซอร์นะครับทางเจมเองนั้นเนี่ยก็มีการตอบกลับนะ จากโพสต์ของนาเดียเหมือนกันนะว่าประเด็นนี้เนี่ยก็คงค้างอยู่ในใจของเขามานานหลายสัปดาห์หรือหลายหรือหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะและมันก็จะเป็น มหากาพย์อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีทาง อีเล็กนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักวิเคราะห์นะจากทาง บูมเบิร์กนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์ออกมานะมีการโพสต์ตอบกลับออกมาเหมือนกันนะว่า เอ่อ ถ้าหากนะเขาบอกว่าถ้าหากแกรี่เกนสเลอร์นั้นเนี่ยทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะก็คือยังไม่อนุมัตินะครับตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะกระตุ้นให้เกิดกระแสฟ้องร้องครั้งใหญ่นะเพื่อตอบสนองต่อเรื่องที่แกรี่เกนสเลอร์ทำนะครับ นั่นก็เป็นการ พูดถึงนะครับแล้วก็ทางอีริกนั้นเนี่ยยัง ยืนยันด้วยนะว่าการปฏิเสธในนาทีสุดท้ายนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะและเป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมตัวเขาและก็เจมนะซึ่งเป็นสองนักวิเคราะห์จากทาง บูมเบิร์กนั้นเนี่ยถึงลังเลนะที่จะเพิ่มโอกาสในการอนุมัติตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ให้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็เป็น ทวิสนะที่ทางนักวิเคราะห์ต่างๆเขาทวิสคุยกันนะก็ลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เองนั้นเนี่ยจริงๆก็ มีการขออนุมัติกันมานะครับหลายปีแล้วนะปีนี้นั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีเป็นปีที่ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับที่จะมีการอนุมัตินะครับ แต่จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยก็ยังไม่มี Spot Bitcoin อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกากองทุน ไหนนะที่ได้รับการอนุมัติเลยนะแม้แต่กองทุนเดียวนะแต่ ก็ดันไปอนุมัติตัว Spot ตัว Future นะครับตัว Future Bitcoin อี ที เอฟ นะสำหรับ SEC นะครับแต่ปัจจุบันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดู outside อเมริกานะนอกประเทศที่อยู่นอกจากนอกสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มี ประเทศอย่างแคนาดานะแล้วก็บราซิลนะที่เขามีการอนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ไปแล้วนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากมาแชร์เพื่อนนะต้องติดตามดูกันต่อไปนะในช่วง quarter ที่สี่นี้นับยาวไปจนถึง ไตรมาสที่หนึ่งนะปีหน้านะว่าทาง SEC นะหรือกลตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ หรือเปล่านะครับ ส่วนตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ซึ่ง ก็อยู่เหนือนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้นะครับเส้น ยี่สิบ moving moving average เนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กเหมือนกันนะ ที่จะเรียกว่าสามารถที่จะดึงดูดนะครับราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาที่จุดนี้ได้นะครับทุกครั้งที่ราคา Bitcoin อยู่เหนือเส้นนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นขาขึ้นนะเป็น bull run นะครับอาจจะเป็น bull run ในระยะยาวหรือว่าระยะสั้นก็ได้นะระยะระยะยาวที่เราเคยเห็นมาก็ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะครับยาวไปจนถึง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ย่อต่ำลงมากับเส้นนี้ครั้งหนึ่งนะแล้วก็ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะปัจจุบันนั้นเนี่ยที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดู ตัว indicator นะครับตัว Golden Cross Death Cross นะครับจริงๆตอนนี้นั้นเนี่ยใน time frame daily นะครับตัว ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าฟอร์มนะเป็น Golden Cross แล้วนะเป็น Golden Cross แล้วนะจริงๆไม่ว่าจะ Death Cross หรือ Golden Cross นั่นเนี่ยเวลาที่มัน cross กันเกิดจุดตัดแบบนี้นะครับ มันบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ไปแล้วก่อนหน้านี้นะอย่างเช่น Death Cross ตรงนี้นะครับก็ มันตัดลงมาเส้นเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะตัดลงเส้น สองร้อย Daily Moving Average นะก็เกิดเป็น Death Cross เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็น indicator ที่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะจริงๆราคานะครับของตัว Bitcoin เนี่ยมันย่อต่ำลงมาแล้วนะมันถึง เกิดจุดตัดตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะตัว Golden Cross นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้นะก็คือราคา Bitcoin เนี่ยวิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับถึงตัดเป็นตัว Golden Cross ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะที่เกิด Golden Cross นั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยก็จะย่อตัวต่ำลงมานะครับ อย่างเช่นที่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะเกิด Golden Cross เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ Bitcoin เองก็ย่อต่ำลงมาประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับในระยะสั้นอีกระยะหนึ่งนะก่อนที่จะย่อต่ำลงมาดังนั้นถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ ตรงนี้เป็น reference หรือว่าเป็นจุดอ้างอิงเนี่ยถ้าย่อต่ำลงมาสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดที่อยู่ตรงนี้นั้นเนี่ย ราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณสามประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งจริงๆจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นแนว เคยเป็นแนวต้านนะครับที่ ช่วงนี้ด้วยนะจริงๆถ้าเกิดเรา มองภาพยาวๆนะครับลากเส้นยาวๆตรงนี้เนี่ย จุดนี้เคยเป็นแนวต้านตรงนี้เคยเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแนวรับตรงนี้ด้วยนะเป็นทั้งแนวรับและก็แนวต้านนะผ่านมา ในช่วง timing ก่อนหน้านี้แล้วนะดังนั้น จุดที่ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยก็ น่าจะเป็นจุดที่ น่าจับตามองนะว่า Bitcoin เนี่ยยังจะสามารถที่จะ รักษานะครับระดับอยู่เหนือจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลุดจากจุดนี้ไปนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะร่วงมาที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ก็เป็นได้นะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะนะเวลาที่เกิด Death Cross นะครับหรือถ้าเกิดเราจะมองย้อนกลับไปเอ่อเวลาที่เกิด Golden Cross นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะมองย้อนกลับไป Golden Cross ในรอบอื่นๆที่ผ่านมานะครับอย่างที่อย่างเช่นนะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเดือน September ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมาประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูอีก timing อื่นๆนะในช่วงที่เกิด Golden Cross นะครับอย่างเช่นช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะ ย่อต่ำลงมาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็เป็น bull run นะครับ แล้วก็ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะปี สองพันยี่สิบ นะ เกิด Golden Cross เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ย่อต่ำลงมาประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมาอีกนะในช่วงนั้นเกิด โควิดรอบแรกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราดูนะครับช่วงนี้นะเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า นะครับจะสังเกตเห็นว่าเกิด Golden Cross นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมาประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นตามสถิติที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลาที่เกิด Golden Cross นั้นเนี่ย Bitcoin ก็จะย่อต่ำลงมาสักประมาณ แปดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องมาดูกันนะว่า ตรงนี้เนี่ยจะย่อต่ำลงมานะหาช่วงที่เป็น ช่วงที่เป็น Golden Cross ตรงนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือว่า โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นเดือน พฤศจิกายนนะครับในอดีตที่ผ่านมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน นั้นเนี่ยตัว Bitcoin จะชอบย่อต่ำลงมานะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะอย่างเช่นถ้าเกิดเราดูในย้อนกลับไปในช่วง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะสังเกตเห็นนะ Bitcoin ตรงนี้นะครับย่อต่ำลงมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่าเราเกิด Death Cross ในช่วงนี้นะครับเออเราเกิด Golden Cross นะช่วงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ย่อต่ำลงมาในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะ ประมาณสัก ประมาณสัก เอ่อ เกือบ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้ Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ในช่วงเดือน เอ่อในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับช่วงนั้นเนี่ย เป็น sideway นะเป็น sideway นิดหน่อยนะแต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ bull run นะครับจะสังเกตว่า ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงเดือน April นะไม่ย่อเออเป็นช่วงเดือน November นะครับพฤศจิกายนนะแต่ก็ไม่ย่อต่ำลงมาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือถ้ามองย้อนกลับไปอีกในปี สองพันสิบเก้า นะ ปี สองพันสิบเก้า เองนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน ตรงนี้นะครับก็สังเกตเห็นว่า Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะประมาณ สัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคดังนั้นก็ต้องมาดูกันนะว่าในช่วง เดือนพฤศจิกายนที่เรากำลังจะถึงพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนั้นเนี่ย ตลอดจนทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin เนี่ยจะ ยังสามารถที่จะรักษาระดับตรงนี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูเทียบนะกับตัว กับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองนั้นเนี่ยยิงตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ย่อต่ำลงมานะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average แล้วนะ ต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin เนี่ยยังจะวิ่งสวนทางแบบนี้นะกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปได้อยู่ต่อยืนระยะได้อยู่ต่อนานแค่ไหนนะครับ หรือจะร่วงต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับเหมือนที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กำลังย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะส่วนอีเวนต์สำคัญสำคัญพรุ่งนี้นะจะมีการประชุมของทางเฟดนะธนาคารกลางนะธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะวันที่หนึ่งนะต้องลุ้นกันนะว่าเฟดจะมีการ คงดอกเบี้ยไว้อยู่หรือเปล่านะที่ระดับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตลาดส่วนใหญ่ก็มองว่าเฟดน่าจะยัง pause ดอกเบี้ยไว้ที่เลเวลนี้อยู่นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ